เฮ้ยนี่บอกเสียอีปั้นมันโอ้ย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  มาแย่งกันทำไมเอาเอาเอาเมียวเด้อเมียวบ่เด้อเออ เออ เสียมันบ่เอาดอกเขาปั้นเนี่ยนะว่า มันบ่ใส่เว้ยโอ้ยหมวกไอ้ตึงมันไอ้เมียวมันเด้อเอารถเมียวเอา รถเมียวเอาเสียไหนแบบนี้นี่เอาหมวกว่าสนใจแต่หมวกไอ้ตึงมันก็นะ เอาเมียวรถนี่ อืมอืม นี่รถนี่เมียวเอารถ มันหมวกเสียมันก็ นี่บอกหมวกหมวกไอ้ตึงมันนี่ มันมันแทงเสือมันสมบัตินั่นเอ้าเอ้า เอาเมียวเมียวเอาหมวกไอ้ตึงมันนี่ เอาเมียวเอา ไต่แล้ว เอาละทีเอาละ เอาเอาเอา เอาเมียวรถเอาเอาเมียวเอา อืม ว่า เพื่อนแพงเสือเพิ่น เอาเอามุนเบิด อือ เว้ย อืม เพิ่นหมวกไอ้ตึงบุญเอาเมียวรถเมียวเอา อืม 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 เตะมันเลยนะเนี่ยนะเตะมันเลยนะเนี่ยนะเตะมันเลยนะเนี่ยนะ เตะมันเลยนะเนี่ยนะ ฮะ เฮ้ยไอ้คนยุ่ง คนยุ่งปั้น อืม ถ้าเสียแต่ของมาที่นี่อ๋อ โอ้ยผีบ้า เสียงยังวะเสียงแมวเมียวมาเร็ว ปิ๊บปิ๊บบึ้ง เออ ใส่ พี่ดิโอ้ยผมจะตึงก็นี่ อ้อโอ้ยบอกเสืออีปั้นบ่นั่นปั้นแพงบ่อันนี้บอกไอ้ตึงบ่บ่นี่อืม บอกไอ้ตึงเด้อนี่ มึงกันนะบอกไอ้ตึงให้เมียวนะ เอาเมียวเอาไป <laughs> หาเอาบ่เห็น เสียไปใส่เนาะบอกไอ้ตึงดึกออกไปหัน นี่ครับ เอ้าเห็นแล้วบ่ เสียซ้ำ โอ้ยบอกไอ้ตึงเสียซ้ำเว้ย เอาพี่ดิพี่ดิพี่ดิโอ้ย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 เห็นแล้วเพื่อน โอ้ยขี้โง่เอ้ยเขาเสียงไว้มือบ่เห็น ก็ได้เราไปกัดจังซั่นท่านบอกเฮ้ยใช้หมวกไอ้ตึงอยู่ไหนหมวกไอ้ตึงอยู่ไหนวะ ฮะ นั่นดิ นั่นดิ เอาเสืองามมันกันนะเสือน้ำมันกันนะ นี่
เอาไปบ่มือนี่บ่ได้อยู่
เสือน้ำมันกันนะพี่พี่ปั้น พี่ พี่ จึกชิมว่าหนึ่งเสียขี่ได้ไล่ โอ้ย
บริษัทมาให้
ได้แล้วเอาได้แล้ววะ เอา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  เอาเสียขี่ได้ไล่เอาฉันบอก อืม เทหมวกไอ้ตึงเดี๋ยวทีมซ้ำโอ้ย เมาเสือตะคองอยู่บ่ อืมโอเคพอแล้วเมื่อย